อันบนนี้เป็นเครื่องอบอันล่างมีเครื่องซักนะฮะ เครื่องอบเนี่ยเราจะตั้งแม้2ราคา2โปรแกรมนะฮะโปรแกรมที่1 40 บาทเป็นแบบ ซักอบแบบธรรมดาทั้งหมดเลยนะฮะ ให้เวลา40 บาท ประมาณน่าจะ1ชั่วโมงนะจำไม่ได้มันตั้งได้ แล้วก็60 บาทเนี่ย เราจะเพิ่ม ระดับ เป็นอบเทอร์โบแล้วก็ความร้อนสูงสุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันนะครับ สมมติเราเอา40 บาทก่อนแล้วกัน40 บาท มันจะ รอให้หยอดเหรียญเพิ่มประมาณ10 วินาทีนะ นี้ก็คือจะเป็น อบผ้าแบบปกติแล้วก็ ระดับความแห้งปานกลางนะฮะนี่นะ40 บาทจะได้อย่างนี้นะอบปกติระดับความแห้งปานกลาง เวลาที่เราให้ไปก็1ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวมาดูโปรแกรมที่2โอเคโปรแกรมที่2นะฮะ60 บาท 2 3 4 5 6อันนี้ เราจะเพิ่มเป็น อบผ้าแบบเทอร์โบนะฮะแล้วก็ระดับความแห้ง เราเพิ่มความร้อนเป็นสูงสุดนะครับ อบเป็นแบบเทอร์โบ60 บาทแล้วเวลาก็จะเพิ่มให้ อย่างเงี้ย โอเค เป็นสูงสุดนะ อ๋ออันนี้ผิดพลาดเดี๋ยวตั้งใหม่ เดี๋ยวเราจะมาแก้เมื่อกี้เราแก้ไขโปรแกรมอบเมื่อกี้มันเป็นโปรแกรมซักนะ60 บาทนะครับ60 บาทมันจะได้เพิ่มเวลาแล้วก็ เพิ่ม นี้60 บาทนะฮะ อบผ้าจะเป็นแบบเทอร์โบนะครับ แล้วก็ระดับความแห้งจะเป็นร้อนมากครับหรือสูงสุดเลย โอเคแล้วก็สตาร์ทส่วนเวลาเราจะให้ไปที่1ชั่วโมง1ชั่วโมงเท่ากัน เดี๋ยวเวลาว่าน่าจะเพิ่มอีกสักหน่อยน้อยไป1ชั่วโมงเดี๋ยวแก้เมื่อกี้เรามาเพิ่มเวลา ให้อีกหน่อยน่าจะน้อยไป60 บาทฮะ2 3 4 5 6มันตั้งได้5โปรแกรมอ่ะเราจะโปรแกรมอะไรก็ได้ เริ่มต้นก็คือ ผ้าแบบเทอร์โบ ระดับความแห้งเป็นร้อนมากคือสูงสุดเลย ตอนนี้60 บาท โอเคแล้วก็เครื่องสตาร์ททำงาน เวลาเมื่อกี้มัน1ชั่วโมงน้อยไป มันต้อง60 บาทอ่ะเป็น เราตั้งไปชั่วโมงครึ่งแต่ไม่ต้องห่วงถ้าผ้าแห้งเร็วเนี่ย เครื่องมันจะเอนโปรแกรมเพราะมันเป็นจับความชื้นแล้วมันก็จะ เซตเวลาที่เหลือทิ้งโดยอัตโนมัตินะฮะ1 ชั่วโมงครึ่งเครื่องกำลังทำงานอยู่ อันนี้ไม่มีผ้าเวลามันก็จะน้อยนะไม่มีความชื้น นะอย่างจะชั่วโมง20โอเค ยกเลิกก็กด FW3 โอเค
สนใจติดต่อโทร 081-499-9995 Line ID PCNOOM34 Facebook จันเจริญกิจ หรืออีเมล pcnoom07@gmail.com ค่ะ